สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้อาจจะเสียงไม่แหลมนะเนื่องจากเจ็บคอนะแล้วก็เสียงแหบนิดนึงนะคะแต่ว่าอยากมาทำรีวิวนะวันนี้ก็แบบขออารมณ์แบบชิลๆสบายๆนะคะเพราะว่าของที่จะมาทำรีวิวเนี่ยเป็นของที่ซื้อมาจากแบบ อารมณ์แบบขายตามตลาดนะตามแบบว่าแผงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ซื้อมาทั้งหมดสองชิ้นนะคะจะเป็นชิ้นละร้อยอะนะที่ซื้อมาก็จะมีเป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ a s l e นะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำรีวิวที่หลังค่ะแต่ว่าตัวที่จะมาพูดถึงวันนี้คือเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแบบเป็นแป้งดอกไม้นะยี่ห้อโยฟูนะเออเป็นลักษณะแบบนี้คือเห็นมันสวยดีเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็ตลับละแค่ร้อยเดียวนะก็เลยซื้อมาลองนะคะว่ามันจะดีจริงไหมเพราะว่าแม่ค้าเขาบอกเฮ้ยตัวนี้เขาขายดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแอมชอบ packaging เขาไงที่ตัดสินใจซื้อมาเพราะแบบมันมันสวยดีอะทำ packaging ได้แบบดูแพงดีแล้วก็เบอร์ที่แอมซื้อมานะคะจะเป็นเบอร์สองนะก็แอมทา skincare เสร็จแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะมาทาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะแกะไปพร้อมๆกันเนาะเปิดมานะคะเขาก็จะมีตัวพัฟมาให้นะแล้วก็จะมีแป้งนะคะโฮ้ย แป้งขาวมากเลยอันนี้เบอร์สองอะเนี่ย ใช้ไม่ได้แน่เลยแม่ค้าบอกว่าเบอร์สองยังไงก็ใช้ได้แต่ดูสีแป้งดิ มีความตกใจมีความงงนิดหน่อยไม่ได้งงนิดหน่อยงงมากเลยเพราะว่าแม่ค้าบอกว่ายังไงก็ใช้ได้อยู่แล้ว อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอเออตัวพัฟนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะซึ่งอันเนี้ยเป็นกลิ่นแบบอารมณ์คล้ายๆครีมแบบ ครีมกวนอิมอะพูดไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ในตัวแป้งเขาจะมีอารมณ์แบบ glitter shimmer shimmer อยู่ด้วยอะแต่ดูสีแล้วน่าจะทาไม่รอดนะเดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะว่าจะแบบ พังหรือปังนะ ดูสีดิ ดูสีดิ เฮ้ยเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเฮ้ยนี่ให้ดูแบบใกล้ๆเลยเห็นไหมว่ามันเป็นคราบขาวแบบเป็นริ้วๆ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 ริ้วอีกอะแป้งยี่ห้ออะไรนะเนี่ย ยาฟูดิฉันจะจำไปจนวันตาย <laughs> ว่ามันแบบแล้วดูหน้ากับคอดิคือแบบผิวสองสีเห็นได้อย่างชัดเจนอะไม่ใช่ผิวสองสีคือผิวแท้นะคือผิวสองสีหน้าสีหนึ่งคอสีหนึ่งอะแบบเฮ้ยพี่ว่ามันไม่โอเคนะอันนี้ขนาดเบอร์สองผิวแอมเนี่ยปกติแล้วแอมจะใช้แป้งเบอร์สองยังไงก็รอดแต่คือเขาทำด้วยความที่เขาทำแป้งมาแบบ มันขาวขาวมากขาวขนาดนี้เลยอะคือถ้าคนผิวขาวบางคนแอมว่ายังใช้ไม่รอดเพราะมันขาวเกินไปมันขาวแบบแล้วถ้าเบอร์หนึ่งมันจะเป็นขนาดไหนเนี่ยไม่อยากจะคิดสภาพเลยของชิ้นแรกที่ไปซื้อมาตลาดนัดในปีนี้นะคะแล้วก็ รู้สึก ไม่ผ่านนะใครๆก็คงเห็นก็คงบอกไม่ผ่านเหมือนแอมแหละเพราะว่ามันขาวเกินไปแล้วก็มันเป็น shimmer แบบละเอียดยิบยับเต็มหน้าเลยแล้วก็เป็นคราบด้วยนะคะถ้าเอามาใช้เป็นไฮไลท์แบบบริเวณใต้ตาเบคใต้ตาอาจจะดีนะแต่ว่าถ้าเอามาใช้ทาทั่วหน้าเนี่ยอาจจะตกใจนะคะคนอาจจะเห็นตั้งแต่ร้อยเมตรนะเพราะว่าเห็นหน้ามาก่อนตัวนะคะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขออนุญาตไม่แต่งหน้าแล้วก็ไม่ทาอีกข้างนึงนะเพราะว่าแค่ดูแค่นี้มันก็ไม่รอดแล้วอะก็มาทำคลิปวิดีโอให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะเป็นอะไรที่แบบแปลกๆเรียวๆนิดนึงอะเพราะว่าเราเสียตังค์ซื้อมาไงเราก็อยากมาแบบทำรีวิวเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีขายตามตลาดนัดแบบเกือบทุกที่เลยแล้วก็มีขายตามร้านที่เขาขายแบบเป็นแผงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันถูกไง ก็เลยแบบซื้อลองมาดูสรุปว่าไม่รอดนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเลยนะคะตอนนี้แอมมี Facebook Fanpage แล้วก็ ไอ จี แล้วนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย